สวัสดีกันด้วยนะฮะกลับมาอยู่กับรายการ Akira Yamamoto เช่นเคย และวันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม War Thunder กันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในการอัปเดตเร็วๆนี้ได้มีการอัปเดต จริงๆก็มีอัปเดตค่อนข้างเยอะ ก็ไม่ใช่แค่ของฝรั่งเศส ก็ไม่ไม่ใช่ตรงนี้ อ่าเอาพูดตรงๆหลักๆก็เป็นเครื่องบินนั่นแหละนะที่อัปเดตเข้ามาก็มิกยี่สิบเก้า หรือไม่ก็เครื่องบินจ่ายแล้วแฟนทอมแฟนทอมแบบจ่ายกับรถถังอีกนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเนื่องจากทางนี้ยังไม่ค่อยสนใจ ที วัน อี วัน เท่าไหร่เพราะมันก็เอาตรงๆมันก็คือ M Heavy Tank เอ็ม ซิก นั่นแหละแต่ว่า เปลี่ยนจากกรอบแบบอ่าเวลเป็นกรอบเขาเรียกว่าไงดีอ่ะ อ่า แบบหล่อทั้งคันขึ้นมาวันนี้ก็เลยคิดว่าเรามาเล่นอะไรที่มันง่ายๆดีกว่าก็คือ Char FCM ทู ซี หรือ Char ทู ซี Super Heavy Tank ซึ่งคันนี้จะเป็นที่รู้จักใน Battlefield วัน เพราะว่ามันเป็นรถถัง Behemoth <laughs> ก็คือทันทีได้ยินเสียงมันก็คือกลายเป็นเป้าทันทีอะนะซึ่งเจ้าตัว Char ทู ซี นี้เป็น Super Heavy Tank ที่ รู้สึกจะมีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของโลกที่ได้ ที่ได้ออกรบจริงๆ เพราะว่า Char ทู ซี จริงๆเป็นรถถังที่สร้างขึ้นมาในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็คือช่วงสงครามสนามเพาะก็มีตัวอย่างอย่างโครงเหล็กตรงนี้ซึ่งไอตัวโครงเหล็กตรงนี้ที่เมาส์ผมชี้ไปอยู่นะฮะ เป็นเหล็กที่เอาไว้สำหรับ ข้ามสนามเพลาะในยุคนั้นเพราะว่าฝรั่งเศสเชื่อว่าสงครามในอนาคตก็จะยังเป็นสงครามสนามเพลาะอยู่ ซึ่งเจ้าตัว Char ทู ซี นี่ก็จริงๆสร้างในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมีประมาณสิบคันแต่ว่า ปลดประจำการก่อนที่จะกลับมาประจำการมาอีกรอบหนึ่งเนื่องจาก เยอรมันทำท่าทีเริ่มอยากจะเริ่มมีสงครามก็เลยนำมันกลับมาประจำการอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ได้ออกไปแนวหน้าอ่าหลักๆก็คือใช้ถ่ายหนังเป็นโฆษณาชวนเชื่อตัว Char ทู ซี นี่นะฮะ ซึ่งจริงๆมีสิบคันแต่เยอรมันยึดได้คันหนึ่ง รู้สึกจะชื่อว่านอร์มังดีถ้าผมจำไม่ผิดไม่ใช่นอร์มังดีแชมเปญแต่ว่า อ่าหายไปในช่วงปีหนึ่งเก้าสี่ห้าช่วง เบอร์ลินแตกซึ่งก็คาดว่าเยอรมันน่าจะย่อยไปแล้วซึ่งอาวุธหลักที่มันติดก็เป็นปืนขนาดเจ็ดสิบห้ามมซึ่งก็เป็นปืนรุ่นเก่าสุดๆไปเลยเพราะว่ามันเป็นรุ่นอ่า Canon D เจ็ดสิบห้า โมเดลหนึ่งแปดเก้าเจ็ด ซึ่งมันก็ค่อนข้างเก่าแล้วก็มีปืนกลอ่า Hotchkiss ซึ่งจริงๆมันจะมีทั้งหมดสี่กระบอกก็คือ ตัวถังหน้านี้หนึ่งด้านข้างนี้อย่างละหนึ่งแล้วก็ด้านหลังนี้หนึ่ง ซึ่งสาเหตุที่ว่าทำให้มัน เอาตรงๆเป็นคันที่จัดการยากเพราะว่ามันมีลูกเรือค่อนข้างเยอะพลรถนั่นแหละซึ่งมีทั้งหมดสิบสองนายด้วยกัน พูดตรงๆก็คือเอามาทั้งหมู่บ้านเลยนั่นแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่จริงๆพวกนี้จะเป็น Machine Gunner ก็คือพลปืนกลกับ loader ซะมากกว่า เกราะไม่หนาเลยถือว่าบางมากๆในช่วงสำหรับสงครามโลกครั้งที่สอง ก็คือคันเราใหญ่มีสิทธิ์โดนทิ้งระเบิดง่ายด้วยก็ ก็เตรียมตัวโดนทิ้งระเบิดทันทีเลยอะนะตอนนี้ก็ทางนี้ก็หวังว่าจะไม่โดนเป็นเป้าหวังว่าศัตรูจะมองว่ามัน เป็นบ้านหรืออะไรซะมากกว่าที่จะเป็นรถถังอะนะ ถ้าถามว่าอยากจะเล่นแบบไหนอ่าเอาตรงๆนะ อ่าคันนี้มันน่าจะเหมาะกับการรบแบบ พื้นที่ในเมืองมากกว่าเปิดกว้างและก็ต้องใช้ตีนตะขาบเราเป็นอ่าที่รับแรงกระสุนด้วยเพราะว่าก่อนเรามันถือว่าค่อนข้างบางมากแต่คันเราเสือกใหญ่มากๆด้วยขอดูอีกรอบหนึ่งนะ สู้กับอ่าอเมริกันกับสหราชอาณาจักรโอเค เออเราขับโคตรจะช้าเลยตอนนี้เนี่ย อันนี้ขนาดว่าอัปเกรดเยอะแล้วนะอันนี้อัพทั้งเครื่องยนต์บางส่วนแล้ว ที่เหลือๆส่วนใหญ่อัพเยอะแล้วแต่ว่ามันก็ยังช้าอยู่ดี อันจริงค่อนข้างกังวลนะถ้าจะต้องสู้กับสหรัฐอ่ะเพราะว่า ไม่อยากสู้กับเชอร์แมนไงตอนเนี้ย อ่าเชอร์แมนเราชื่อเชอร์แมนรุ่นอะไรนะ ผมกำลังนึกชื่อรุ่นเชอร์แมนอยู่อะ แต่ว่าเป็นรุ่นที่ผมไม่ค่อยอยาก จะยุ่งเท่าไหร่อ่าเชอร์แมนร้อยห้าเพราะว่ามันใช้ลูก heat ไงทางนี้เลยไม่ค่อยอยากยุ่งเท่าไหร่ อารมณ์เหมือนนึกถึง ที เก้าสิบห้า กว่าเราจะถึงแนวหน้าเขาก็เล่นกันเสร็จแล้วอะ แต่ว่าทางนี้ยังไม่ได้ขับ ที เก้าสิบห้า เลยนะไม่เคยได้ขับด้วยอยากขับเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันเมื่อไหร่จะได้ แต่ว่าเพื่อนเราตายแต่แถวนี้มันก็น่าจะอยู่แถวๆนี้เลยไอ้ เอ็ม โฟร์ ร้อยห้า อ่าอ๋อเห็นละ เอ็ม โฟร์ ร้อยห้า อยู่ตรงนั้น เออยิงไม่เข้าด้วยนะเปรต อ่าเอาจริงดิ โคตรเลวเลย ตายแล้วไม่ต้องยิงแล้ว เอาตรงๆนะ เอ็ม โฟร์ ร้อยห้า เป็นคันเดียวอะที่จัดการไม่ได้อะ เพราะว่าเรายิงไม่เข้า เอ่อ ตกใจหมดเลยมาจากไหนก็ไม่รู้ด้วยนะ ยิงไม่เข้าอ่ะ เป็นคันเดียวด้วยนะที่เรายิงไม่เข้าอ่ะและมันอยู่ใน วี อาร์ แบบต่ำมากด้วยนั่นอ่ะ มีแต่คนไม่ชอบเว้ยเฮ้ย เออ up tier อีกละอ่า เอ็ม โฟร์ วัน มัน สามจุดสาม ไม่เข้าใจทำไมกูเล่นฝรั่งเศสทีไรกูถึงได้เจอแต่ up tier ตลอดเลยวะแม่งโคตรไม่แฟร์เลย บางครั้งก็เคยสงสัยนะว่าคนที่แบบที่เขาอ่าทำวิดีโอ War Thunder เหมือนเหมือนกันเนี้ยทำไมเขาถึงชนะทุกตาแล้วมันเจอ down tier ตลอดเวลาเลยนะเพราะว่าทางนี้เล่นเท่าไหร่ก็รู้สึกเจอแต่ up tier ซะส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะเจอ down tier หรือไม่ก็เจอน้อยนั่นแหละ น้อยมากๆเลยกับที่จะเจอ down tier เห็นรถศัตรูแล้วเออ ไกลมากเลยนั่นอะ ตีตะขาบบ้าอะไรวะเนี่ย เออ เชี่ยอะไรวะเนี่ย ครั้งแรกเลยเนี่ยที่เห็นตีตะขาบมันบั๊กอย่างเงี้ยปกติเคยแต่ได้ยินนะแต่ไม่เคยเห็นตอนมันบั๊กจริงๆ แม่งยิงยังไง มันยิงทีนึงเป็นแปดคนเลยอะแต่ว่ายิงไม่เข้าหรอก เออ เปรตเด้ย <laughs> คือเมื่อกี้ไม่ได้ยิงโดนนั่นน่ะ แต่ว่าเป็นแรงระเบิดที่ว่าโดนต่างหากไม่ใช่ยิงโดนเมื่อตะกี้ คันนี้มันแรงระเบิดเท่าไหร่นะสองร้อยแปดสิบห้ากรัมมันไม่น่าเป็นกระสุน เอช อี หรือเปล่าเมื่อกี้เรายิงไม่ใช่จะโดนนี่ เอ้ยพวกเปรตเอ้ย อ่าเหยียบไปเลยครั้งนี้กูอยู่กับสวีเดนแต่ศัตรูนั้นเป็นอเมริกา นึกถึงโอเค up tier กูรู้เลย สามจุดสาม แน่นอนกูเห็น Panzer โฟร์ จี หรือเปล่านะ ไม่ ไม่ใช่ว่า Panzer โฟร์ จี มัน สามจุดเจ็ด เหรอ เออกูรู้เลยว่ากูเจอเชอร์แมนอีกแล้วแน่นอน ถ้า แรงระเบิดมันเยอะนะคันเนี้ยมันเลย one shot ชาวบ้านได้ อย่างทียี่สิบแปดนี่ one shot ไม่ง่ายนะ มั่นใจว่าไม่ได้มีแค่คันเดียว เพราะว่าเมื่อตะกี้นี้จำได้ว่าเห็นเหมือนมีสองคัน นั่นทีสามสี่ไม่ใช่เหรอใครยิงทีสามสี่ตายกันนะ รถเราขับชนไปทั่วเลยฮะตอนนี้เนี่ยคันเรามันใหญ่อะ ด้านข้างแน่นอน ก็ว่าว่าจำได้อยู่ว่ามันมีสองคันนี่นา ใครยิงจากตรงไหน หรือว่าเมื่อกี้คือคันที่ ที ยี่สิบแปดยิงเมื่อกี้คือเรายิงเหรอ ที ยี่สิบแปด เล่นซะสับสนหมดเลยนึกว่ามีคนยิง ไม่มีคนอื่นยิงจริงด้วย มันจิ๋วเร็วๆเข้า มองไม่เห็นแฮะควันมันบังหมดเลย น่าจะหมดแล้วมั้งหวังว่านะ อ๋อเมื่อกี้ทียี่สิบแปดไม่ใช่ทีแปดไอซูเจ็ดสิบหกน่าจะยิงใส่ตีนเราละสิท่า แล้วเราสับสนเพราะเรางงว่าเอ๊ะใครมายิงใส่ รีบๆขับหน่อยเร็ว เอ้ยไม่ทันน่ะ เพราะว่าอันนี้คือเร็วสุดแล้วที่เราขับได้แต่ว่า เขาขับตรงกันข้ามอีกด้านหนึ่งไวกว่า เสียดายเว้ยเฮ้ย ไม่เข้า <laughs> เสียดาย สู้ไม่ได้แฮะมันเป็นเชอร์แมนน่ะ แล้วเราเป็นแค่ รถถังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งยิงไม่เข้าหรอก อ่ะระเบิดไปละหนึ่ง แต่เพื่อนเราก็ไม่คิดจะบอกซะหน่อยนะว่าแบบ เออทำไมมึงไม่ช่วยกูวะ เพื่อนมันเพื่อนมันไม่สนเลยอ่ะมันไม่สนใจกันเลยอ่ะ ทำไมเพื่อนเรามันไร้ประโยชน์จังเลยเว้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย อ่าพุ่มไม้ warrior นั่นน่ะ <laughs> พุ่มไม้ warrior ติดพุ่มไม้ไว้หน้าป้อมจะได้ไม่โดน ยิงจุดอ่อนแต่ทางนี้ไม่ติดมันมันไม่ค่อยตรงตามประวัติศาสตร์ ทางนี้พยายามแต่งให้มันเหมือนในประวัติศาสตร์อะแต่มันก็ไม่ค่อยเหมือนเพราะเราไม่มีตัวอักษรคำว่านอร์มังดีหรือชาเลมาหรือแชมเปญอะไรนั้น What the fuck ยิงไม่เข้าด้วยนั้นอ่ะ ฮัลโหล ไอ เอ็ม ที เออ อะไรวะไอ้เชี่ย เอ็ม ที ไม่ควายเว้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้เรื่องเลย เอ็ม ที เพื่อนกูเนี่ย วะ เออเยี่ยมไปเลย มันมีคนยิงเพื่อนเราอยู่นะแต่ว่าไม่เห็นน่าจะอยู่ด้านอ๋อเห็นละ เออ เออมาช่วยไม่ทัน อ๋อโอเค ตกใจหมดเลย ดีนะยิงทัน เห็นรถศัตรูละ เออช่างมันละกัน ทิ้งไปก่อนก็ได้ อ๋อ อะไร อ๋อ อะไรทำไมยิงเราเรื่อยๆ อันนั้นคือเขาพยายามยิงเรียกเพื่อให้บอกว่ามีคนอยู่ตรงนี้เหรอ ใช่เปล่าวะชักไม่ให้มันใจละ เห็นรถศัตรูละ เออ อ๋อมันอยู่ด้านล่าง มองซ้ายมอง ต้องมองก่อนว่ามีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า เออ พูดว่าไงดีไอ้วิธีที่แบบยิงเพื่อเรียก ให้คนหันกลับมามันมันไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันเท่าไหร่ไงทางนี้ก็ไม่ค่อยจะเจอเท่าไหร่ด้วยแค่ว่าเคยได้ยินเฉยๆแต่ว่ามีศัตรูอยู่ใน B สินะ เพราะว่าเรายึดไม่ได้ ใช่ Flak Panzer วัน น่าจะอยู่ด้านขวาของเรานี้เนี่ยแหละ แต่ว่าตรงไหนนี่สิ ตรงนี้เหรออ่า ศัตรูอยู่ด้านหลังอย่างเยอะเลย หมุนป้อมไม่ได้หมุนป้อมไม่ทัน หมุนตัวถังเร็วหมุนตัวถังเร็ว ตรงไหนอะตายหมดแล้วมั้ง What? อย่ายิงโดนป้อมกูนะ เรายิงตรงไหนอะเมื่อตะกี้ เออ เออ เชี่ยอะไรวะน่ะ <laughs> เฮ้ยเหี้ยแม่งบินอย่างช้าเลยเมื่อตะกี้ ได้เสียงเหมือนระเบิด ศัตรูมันมาจากไหนเยอะแยะแถวบีเนี่ยเมื่อตะกี้ไม่เห็นจะมีเลยสักคนอยู่ๆแม่งก็โผล่มากันหมดเลย เฮ้ยเราบุกไปก่อนเลยทางนี้ขอแอบเติมคนก่อนไม่เหลือคนแล้วเนี่ย ไม่จริงๆก็เหลือแหละแต่เติมไว้ก่อนดีกว่าไหนๆก็มีโอกาสแล้ว เจ็ดคันใช้ได้อยู่ อ่าถ้าสมมติว่าคนเรามีน้อยอ่ะเราไม่มีทางทำได้หรอกเพราะว่าเราน่าจะโดนยิงหมดคันไปก่อน เออ ไอ้กูคิดเอาไว้แล้ว เมื่อกี้ก็เตือนอยู่หยกหยก ไหนวะ เออ เฮ้ยเต็งชะมัดเลย เยอะจังเลยศัตรูเนี่ย เอ้ยขอร้องละเลิกบุกทางนี้ก่อนได้ไหมทางนี้นี่ยัง ไม่ได้จัดระบบการรบอะไรเลย อยากได้เพื่อนนะตอนเนี้ยตอนจังหวะนี้คืออยากได้มากสุดคือเพื่อนนะ ถอยก่อนถอยก่อน เปลี่ยนเป็นกระสุนให้ดี เออ ทำไมมันเยอะจังเลยตรง บี เนี่ยทำไมไม่ไปบุกตรงอื่นบ้างเนี่ย ทำไมเหรออ๋ออ่า ไอผนังด้านบนพัง ซ่อมก่อน เออซ่อมอย่างนั้นเออมึงเอาจริงดิ โอ้กูหวังว่ามึงจะมาดังที่ที่กูหันปืนอยู่นะ เราโดนยิงอยู่จริงด้วยนี่หว่าเปรตเอ้ย เตรียมกระสุน เอช อี ก่อนละกัน เออตรงหน้ายิงไปเหอะไม่สนหรอกไอ้เหี้ย เปรตนี่ อย่ายิงเออเพลงชวนหน่อย เออ ทำไมมันมาไม่หยุดเลยวะไม่ได้ซ่อมสักทีเนี่ย เสียงอะไร อย่านะเออเรานี่มันเหี้ยจริงๆเลยเอา อ่ะ โอเค ดูเหมือนระเบิดจะไม่นี้เออโอ้โหทั้งตีนแตกทั้งเครื่องยนต์พังเบะเละไปหมดเลยรถกู เออ เละไปหมดเลย เครื่องยนต์ก็พังตีนก็ขาด ไม่เหลืออะไรแล้วรถคันนี้ ทั้งคันเหลือกันสี่คนอีกต่างหากนะตอนนี้เลวมากเลย เออเขายังชั่วหน่อย ชนะแบบด้วยคันนี้สักที ไม่จริงๆก่อนหน้านี้มันก็ชนะแหละแต่ว่าแต่ว่าตายไงเลยไม่นับ โอเคตอนนี้ก็มาขอจบกันก่อนละกันสำหรับอ่า ทู ซี จริงๆมันต้องมีคำว่าชาวด้วยแต่ไม่เป็นไร ก็ ถามว่าเป็นรถที่ดีไหมเอาตรงๆมันก็ อ่าเรียกว่าไงดีอ่ะ ถ้ามันไม่เจอ up tier แบบ สองจุดเจ็ด หรือ สามจุดสาม มันก็ดีนะเพราะว่า มันรถส่วนใหญ่มันไม่มี heat ไงมันก็เลยยิงเราไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่า คนของเรามันอยู่ค่อนข้างเยอะ ก็เอาตรงๆมันก็เป็นรถที่สนุกนะสำหรับ low tier ถ้าไม่เจอ up tier มันจะสนุกกว่านี้อีกแต่ทางนี้เจอ up tier บ่อยเลย มองว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าดีขนาดนั้นจริงๆมันเป็นรถถังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งด้วยแหละ มันก็เลยสู้รถถังสงครามโลกครั้งที่สองไม่ได้แต่ว่าก็ไม่ได้แย่นะก็ ถามว่าน่าขับไหมก็ อืมเรียกว่าไงดีอ่ะ มันก็น่าขับในระดับหนึ่งมันก็สนุกอยู่นะถึงแม้ว่ามันจะช้าเป็นเต่าก็เถอะ อ่ะวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนละกันนะสำหรับ War Thunder ในวันนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายนะฮะ